หัวน้ำใหญ่อยู่พี่น้อง ใช้ได้อยู่นะ หัวน้ำอย่างเดียวนะ พยัคฆ์ รวมมิตรสวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาหาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมเนาะ ก็หาตามห้วยใหม่ๆไปเรื่อยๆเนาะไป เดินหาไปเรื่อยๆเนาะ หมายนี้ก็ จะเป็นห้วยน้ำแห้งเนาะ ไม่รู้มีป่าหรือเปล่านะตรงนั้นเห็นมันเป็นแอ่งอยู่เนาะ เราก็หาไปเรื่อยๆเนาะ หมายนี้สวยอยู่นะพี่น้อง ดูพี่น้อง ขนาดบึงบ้านโคก ก็ยังแห้งนะ อันนี้บึงบ้านโคกเนาะ อันนี้บึงธรรมชาตินะชาวบ้านสามารถหาปลา ได้หว่านแหได้นะอันนี้มันแห้งแล้วล่ะ เดินหาไปเรื่อยๆพี่น้อง ตามบึงตามป่านี่แหละ โหพี่น้อง โอ้หลังหนึ่ง อยู่บนยอดเลย ยังใหญ่อะ หลังยังใหญ่เลยแต่ว่ารอยหัวน้ำมันแหว่งไปแสดงว่ามีคนเขามาเจอแล้วก็ขึ้นไปตัดเอาเนาะ โอ้น่าเสียดายว่ะหลังเนี่ยมาไม่ทัน โอ้ยังใหญ่พี่น้องดู หัวน้ำมันแหว่งไปเห็นไหม หัวน้ำมันแหว่งไปเห็นไหมพี่น้อง โอ้ดู ต้นมันก็สูงอยู่นะ น่าจะ30 เมตรได้ น่าเสียดายว่ะโอ้ รังเบ้อเร่อเลยอะตรงนู้นอ่ะ โอ้โหนั่น รอยเขาใช้หมุดหรือว่าคบเนี่ย คบไฟเห็นไหม อันนี้ก็เขาเอาประมาณ1 อาทิตย์แล้วนะดูใบไม้มันเหี่ยวก็รู้เนี่ย โอ้น่าเสียดายอะดู เขาตอกทอยขึ้นไปพี่น้อง รังมันเขาไม่เอาเนาะเขาคิดว่าให้มันอยู่อีก นี่เขาใช้ไม้ไผ่ตอกทอยขึ้นไป ดั้งเดิมเลยนะเนี่ย ตอกแล้วก็ ตะปีนขึ้นไปเอาเนาะ รังมันถ้าขึ้นไปเอานี่ก็ขายได้ประมาณ200-300นะแต่ว่า เอาไว้ให้มันมีน้ำหวานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นู้นน่ะรังหนึ่งพี่น้อง สูงๆเลยนะ ใหญ่ ดูทางขึ้นพี่น้อง โอ้โห สุดยอดของความรก โหต้องเจาะขึ้นไปนานนะใช้เวลาพอสมควรนะพี่น้องเอ้ย เจอกันบนต้นไม้เลยพี่น้อง ลุย รกจริงๆพี่น้องเอ้ย อยู่สูงด้วยน่าจะ30 เมตรได้ ยังไม่ถึงขึ้นต้นเลย ขึ้นง่ายอยู่แต่มันรกนะ ก็เจาะไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้สูงเหมือนกันพี่น้อง ใกล้จะถึงละ ไม่รู้ว่าเป็นหรือยังนะ ดูข้างล่างมันก็แบนๆใหญ่ๆอยู่นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหรือยังนะ น้ำหวานนี่ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะพี่น้องเอ้ย50-50 โอ้พี่น้อง งานเข้าละ ผึ้งหลวงผึ้งมาจับ แต่ดูข้างล่างอ่ะ มันแบนๆนะผมนึกว่าเป็นละขึ้นมาแล้วก็แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ตัดเอาน้ำหวานมันอย่างเดียวพอ โหเสีย ดูข้างล่างนะแบนๆเหมือนเป็นแล้วนะพอขึ้นมามันยังไม่เป็นเลยเพิ่งมาจับ ได้ประมาณ 7-8 วันเองอะ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็ดูน้ำหวานเนาะก็ปาดเอาแต่น้ำหวานไป โอ้น่าเสียดายเว้ย ดูดิรังมันแบนๆยาวๆเนาะผมก็นึกว่าเป็นแล้ว เดี๋ยวตัดเอาแต่น้ำหวานมันก็แล้วกันดูดิว่ามีไหมนะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเนาะ ที่มันแคบพี่น้อง หวานนิดเดียว ตัดเลยแล้วกัน หัวน้ำใหญ่อยู่พี่น้อง ใช้ได้อยู่นะหัวน้ำอย่างเดียวนะ แล้วก็คงได้แต่หัวน้ำมันนะ หัวน้ำใหญ่อยู่ ลงไปแล้วพี่น้อง หูน่าเสียดาย ดูผิด ผมมองดูข้างล่างนะมันแบนๆเนาะ ผมนึกว่าโอ้เป็น 100% หัวน้ำใหญ่แต่ว่าหัวน้ำใหญ่นะ น่าจะได้สักขวดหนึ่งนะเพราะว่ารังมันก็ไม่ใหญ่มากเท่ากับถาดเนาะ อันนี้ผมลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ลงมาคัด เขาเรียกเกสรมันขี้ม้วนมันออก บางทีมันจะมีขี้ม้วนติดมาด้วยเนาะผมก็เลยรีบลงมาคัดออก เพราะว่ารังเนี้ยขี้ม้วนเยอะมากเลยนะ ปกตินี่มันจะ ขี้ม้วนก็ไม่ค่อยเยอะขนาดนี้เนาะแต่รังนี้นะ เพิ่งเป็นแต่ว่าขี้ม้วนเยอะหัวน้ำก็เยอะ ถือว่าคุ้มแต่ว่า ทางขึ้นมันรกนิดนึงเนาะที่มันแคบ รังมันก็ติดกับต้นเลยนะไม่รู้จะนั่งยังไงจะนั่งตรงปลายก็ตัดไม่ถนัด อันนี้ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ใบไม้กับกากมะพร้าวก็พันกับเถาวัลย์นะสำหรับผมนะ ถนัดใครถนัดมันนะพี่น้องอันนี้ผมถนัดแบบนี้เนาะมันก็จะอยู่ได้นานเนาะ ถ้าไม่เป่าควันมันก็จะออกเรื่อยๆทีละนิดเนาะแต่พอเป่าควันก็จะเยอะแต่ว่ามันจะอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเนาะ ก็เราพอมีเวลาเอาแบบสบายๆเนาะอันนี้นะ คือติดแล้วดับยากอ่ะ มันก็จะเป็นควันก็เอาใบไม้ใส่ใบสดแล้วก็เถาวัลย์ก็พันอย่างเงี้ยแล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ ก็เตรียมน้ำดับเรียบร้อย อันนี้มีดสแตนเลสเนาะที่ใช้ก็มีแค่นี้แหละถุงอันนี้เห็นรังมันเล็กก็เลยเอามาใส่รังมันเนาะ อันนี้ขี้ม้วนมันอย่างเยอะ บ้านเราก็เรียกขี้ม้วนนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เกสรมันนะอย่างเยอะ อันนี้รังมันได้เท่านี้แหละ ผมว่ารังมันก็เลยต้องตัดมา ถ้าเกิดเราไม่ตัดมันมานะ ถ้าใหม่ๆเงี้ยมันไม่อยู่หรอก มันก็จะร้างไปเฉยๆนะ เสียดายก็เลยตัดลงมาเลย อันนี้คือน้ำหวานไหมเนาะ น้ำหวานนี่สุดยอด น่าจะได้ขวดหนึ่งพี่น้องก็คุ้มค่าอยู่เนาะ มันหมานพี่น้องเอ้ย วันนี้ขึ้นไปเนาะ ไปเจอรังมันเนาะ ตอนแรกผมนึกว่าโอ้โห แบบว่าหนอนเต็มอะคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่ารังมันแบนมองรังมันดูแบนๆจากข้างล่างพอขึ้นไปโอ้โห โชคดีนะน้ำหวานมันเยอะ ก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อันนี้ก็วันนี้ก็เอาเร็วนิดนึงเนาะ เพราะว่ารังมันไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าหัวน้ำใหญ่ ถือว่าคุ้มอยู่ครับ มันหมาน